นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิอิโตปรังสักจังธัมโมโสตโพติติ ก็โอกาสต่อไปก็ให้เรา ตั้งใจ ฟังธรรมะให้เป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ให้เรานั่งสมาธินะ ปฏิบัติไปด้วยในขณะที่เราฟังธรรมะ ธรรมะก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ นะอยู่กายกับใจนี้ เรามาประพฤติเรามาปฏิบัติวันนี้ก็เป็นวันที่หก เราก็มีกายใจของเรามาพร้อมแล้ว ธรรมะนั้น เป็นนามธรรมเป็นส่วนที่ละเอียด เราต้องอาศัยใจ ที่ มีความละเอียดเข้าไปสัมผัสรับรู้ ใจที่มีความละเอียดเข้าไปสัมผัสรับรู้ เข้าไปรู้ธรรมะ ก็ต้องใจที่มีสติความระลึกได้มีสัมปชัญญะมีความรู้ตัว พูดง่ายๆก็คือใจของเราในขณะที่เราฟังธรรม เราก็ตั้งอยู่ในปัจจุบันธรรมปัจจุบันจิต เรากำหนดรู้ลมหายใจ หรือว่ากำหนดรู้คำบริกรรมพุทโธก็ได้ เพราะว่าในขณะที่เราฟังธรรมะ บางทีเราก็เกิด นะความสงบความผ่องใส ในครั้งพุทธกาลเนี่ย การฟังธรรมของ นะภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา พระพุทธเจ้าแสดงธรรมครั้งแรกบางทีก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันหรือว่าสำเร็จเป็นพระอรหันต์คือฟังด้วยความสงบ ในขณะที่เราฟังธรรม จิตของเราไม่คิดไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคต ตั้งอยู่ในปัจจุบันธรรม ก็สามารถที่จะรับรู้สิ่งที่เข้ามาสู่ภายในจิตใจของเราได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราประพฤติปฏิบัติวันนี้ก็เป็นวันที่หก ถ้าเรามีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว มีความต่อเนื่องแล้ว เราก็จะพอเข้าใจในหลักธรรมะเบื้องต้น หรือว่าผู้ที่ประพฤติปฏิบัติมาแล้ว ก็จะมีความ ปิติหรือว่ามีความเข้าใจมีความลึกซึ้ง ในธรรมะเพียงแต่ว่า เราต้องมีสติสัมปชัญญะมีความสม่ำเสมอ มีความเพียรต่อเนื่องตั้งแต่ตื่นนอนมาจนถึงปัจจุบันนี้เรามีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว เป็นธรรมที่มีอุปการะมากตั้งแต่เบื้องต้น จนถึงพระนิพพาน สติความระลึกได้หลวงปู่ชาท่านได้เทศสอนว่าเมื่อเรามีสติเมื่อใด เราก็ได้ฟังธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อนั้น เพราะว่าสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว ในขณะที่ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องโผฏฐัพพะหรือว่ารู้ธรรมารมณ์ด้วยใจนี้ ถ้าเรามีสติความระลึกได้ ไม่ให้เกิดความยินดีให้เกิดความยินร้ายอันนี้เป็นข้อปฏิบัติที่ไม่ผิด เป็นข้อปฏิบัติที่มีความถูกต้องอย่างเดียวแต่เพียงแต่ว่าเมื่อตาเห็นรูปเป็นต้นเราต้องมีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวว่า เห็นแล้วนะจิตของเราปรุงแต่งไปเรื่องอดีตไหมเรื่องอนาคตไหม ยินดีไหมยินร้ายไหมเกิดความสุขไหมเกิดความทุกข์ไหมหลวงปู่ชาท่านก็พูดว่า ท่านก็เทศว่าให้เราสอนจิตว่าเออ เมื่อเรากระทบกับอารมณ์จะดีใจเสียใจจะสุขใจทุกข์ใจจะอะไรต่างๆก็ให้เราสอนจิตว่าอันนี้มันไม่แน่อันนี้มันไม่เที่ยง นะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป หรือว่าเป็นคำพูดที่หลวงพ่อพุทธทาสท่านได้เทศสอนว่ามันก็เป็นเช่นนั้นเองนะคือว่ามันเป็นเช่นนั้นเองคือว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือว่ามันเกิดมันดับมันเป็นธรรมชาติเป็นปฏิจจสมุปบาทที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเพียงแต่ว่าเรารู้ไม่เท่าทันหรือว่ามันความต่อเนื่องมันเร็วมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกสติความระลึกได้ของเราที่ในปัจจุบันนี้เนี่ยให้เป็นอัตโนมัติเพราะกิเลสมันเกิดขึ้นมันก็เป็นอัตโนมัติถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติสติของเราไม่เป็นอัตโนมัติแล้วเราก็ไม่รู้เท่าทันอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น ยินดีเราก็ดีใจยินร้ายเราก็ทุกข์ใจมันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ ขอให้เรามีความ เข้าใจในความเป็นจริงว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ในขณะที่เราสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวมันรวมลง นะเห็นว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็คือในขณะที่จิตมันรวมนั่นแหละ เรามีทั้งความสงบมีทั้งวิปัสสนาความรู้ความเข้าใจในอารมณ์ต่างๆนะความปล่อยวางก็จะเกิดขึ้นในขณะที่เรารู้เห็นตามความเป็นจริงอันนี้เป็นหลักที่ประพฤติที่ปฏิบัติเมื่อเรารู้หลักแล้วเราก็ประพฤติปฏิบัติไปตามหลักสัมมาทิฏฐิเป็นต้นหรือว่า อยู่ในหลักของอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยเราไม่ต้องไปสงสัยนะว่าเราประพฤติปฏิบัติถูกทางหรือไม่ถูกทางขอให้เราทำตามหลัก อริยมรรคมีองค์แปดหรือว่าศีลสมาธิปัญญานี่เนี่ยเราจะรู้จะเห็นธรรมะก็ขึ้นอยู่กับเหตุของเราถ้าเราทำเหตุที่ดีแล้วผลก็ดีตามไปด้วยหรือว่าเรามีความเพียรที่เป็นอัศจรรย์แล้วนะผลก็อัศจรรย์ไปด้วยนะความเพียรที่เราได้ประพฤติปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันนี้อาจจะมีความสงบบ้าง มีความไม่สงบบ้าง มีอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้นภายในจิตเราก็สอนจิตว่าอันนี้มันไม่แน่อันนี้มันไม่เที่ยง นะเมื่อเราสอนจิตอย่างนี้มันไม่แน่มันไม่เที่ยงก็คือเราไม่ปรุงแต่งไปเรื่องอดีตนะเรื่องอนาคตนะสติของเราตั้งอยู่ในปัจจุบันธรรมปัจจุบันจิตนี่แหละที่เราจะรู้ที่เราจะเห็นธรรมะที่เราจะเข้าใจที่จะหายความสงสัยก็อยู่ในปัจจุบันนี่แหละที่เราประพฤติปฏิบัติตั้งแต่ตื่นนอนมานะมีสติมีความต่อเนื่องเราจะไปรับประทานอาหารเราก็มีสติพูดน้อยๆเมื่อเราพูดน้อยๆแล้วสติของเราก็จะรักษาได้ง่าย หรือว่าถ้าเราพูดมากสติของเราก็คุมได้ยากหรือว่าเราทำกิจการหน้าที่การงานอะไรทำกิจวัตรหรือว่าเรารับประทานอาหารเสร็จนะมาเดินจงกรมนั่งสมาธิเราก็มารักษาสติให้มีความต่อเนื่อง หลวงปู่ชาท่านบอกว่าถ้าเรามีสติมีความต่อเนื่องแล้วสมาธิเราไม่ต้องถามหามันก็เป็นสมาธิสมาธิคือคือความสงบของใจมีสติความระลึกได้มีสัมปชัญญะความต่อเนื่องสมาธิก็จะเกิดขึ้นทีนี้สมาธิจะเกิดขึ้นก็เราก็ไล่ไปว่าต้องต้องมีต้องมีศีลเป็นพื้นฐานเมื่อมีศีลเป็นพื้นฐานแล้วเราก็ละบาปในเบื้องต้นเรามาทำสมาธิมากำหนดรู้ลมหายใจมากำหนดคำบริกรรมพุทโธ หรือว่าจิตของเราสติของเรารู้อาการเคลื่อนไหว จะเดินก็รู้จะนั่งก็รู้จะนั่งก็รู้จะยืนก็รู้มีสติรู้ตัวเรียกว่าเรามีสติมีความต่อเนื่อง เมื่อมีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวต่อเนื่องแล้วปัญญาก็จะเกิดขึ้นในขณะที่เรามีความต่อเนื่องนั้นปัญญาก็คือรู้เห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็มีความเกิดขึ้นนะมันก็มีความดับไปเป็นธรรมดาถึงแม้มันยังเห็นไม่ชัดยังเป็นนะปัญญาที่เกิดจากการฟังเป็นปัญญาที่เกิดจากการคิดแต่ถ้าเราภาวนาต่อเนื่องภาวนาไม่หยุดแล้วมันก็จะเป็นภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการภาวนาตรงนี้เป็นหลักที่สำคัญที่เราประพฤติปฏิบัตินี้เพื่อเพื่อให้เกิดปัญญาที่ที่เกิดจากการภาวนาเพราะปัญญาที่เกิดจากการเห็นการได้ยินได้ฟังเกิดจากการคิดนั้นยังไม่สามารถที่จะละตัวละตนละสักกายทิฏฐิที่มันเกิดขึ้นภายในจิตของเราได้ต้องเป็นปัญญาที่เกิดจากการภาวนาเป็นปัญญาที่เกิดจากการภาวนานั้นก็จึงอยู่ในหลักของศีลสมาธิปัญญาตั้งแต่เบื้องต้นเราตาเห็นรูปหูฟังเสียงเป็นต้น นะเราก็อย่าให้เกิดความยินดีให้เกิดความอย่าให้เกิดความยินร้ายอารมณ์มันจะมีขึ้นมีลงแต่จิตของเราก็คงที่นะเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าทำจิตของเราให้เหมือนกับสะพาน น้ำมันจะขึ้นมันจะลงก็แล้วแต่น้ำแต่สะพานก็อยู่คงที่จิตก็เหมือนกันมันจะกระทบกับอารมณ์ยินดียินร้ายมีความสุขมีความทุกข์ดีใจเสียใจยังไงจิตของเราก็คงที่จิตของเราก็ ไม่วิ่งไปตามความสุขความทุกข์ความยินดีความยินร้ายเป็นต้นจิตของเราก็คงที่เหมือนกับน้ำมันจะขึ้นมันจะลงแต่สะพานมันก็ไม่ขึ้นไม่ลงไปตามน้ำด้วย เมื่อเราประพฤติปฏิบัติเราเดินจิตของเราอย่างนี้แล้วเราก็จะรู้จะเห็นธรรมะที่เป็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพระพุทธเจ้าพระองค์เป็นพระองค์แรกที่ทรงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองมีไม่มีใครบอกใครสอนมีพระองค์เดียวนั้นที่ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเราเป็นสาวกก็ยังต้องอาศัยเป็นมีผู้บอกมีผู้สอนพระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วก็นำธรรมะมาสั่งสอนพุทธบริษัท เมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วเราก็นำธรรมะนั้นมาฝึกหัดมาปฏิบัติกายวาจาใจของเราให้เกิดพุทธะให้เกิดความรู้ให้เกิดความสว่างขึ้นภายในจิตใจของเราแต่เบื้องต้นนั้นก็ต้องมีอุปสรรคเป็นธรรมดาเมื่อเราจะนะ ทวนกระแสโลกไปสู่กระแสธรรมะมันก็ต้องมีความ ขัดข้องมีความ ยากลำบากเป็นธรรมดาแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งสอนให้เรามีความอดกลั้นให้มีความอดทนให้มีความเพียรเพราะว่าธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ถ้ามนุษย์ทำไม่ได้พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงแสดงสั่งสอนแสดงว่าธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงค้นคว้าค้นพบแล้วก็มาสั่งสอนพุทธบริษัทนั้นนะเราต้องประพฤติปฏิบัติได้เพียงแต่ว่าเรายังทำไม่ถึงที่ไม่ถึงฐานก็เหมือนกับทุกๆคนเนี่ยผู้มาปฏิบัตินี้ก็มีสมาธิด้วยกันทุกคนเพียงแต่ว่าเรายังทำไม่ถึงที่ถึงฐานความเพียรของเรายังไม่ต่อเนื่องนะเมื่อความเพียรยังไม่ต่อเนื่องนะความสงบของใจก็ยังไม่เกิดขึ้นนะถ้าเราทำความเพียรต่อเนื่องนะ ตื่นขึ้นมาเรานะกำหนดสติของเรานะหรือว่าเราจะเหลืออีกสักวันสองวันนี้เราลองสมาทานไม่พูดดูนะไม่พูดดูเราก็สามารถจะดูจิตของเราให้มีความต่อเนื่องนะความสงบมันจะค่อยๆเกิดขึ้นหรือว่าเมื่อมีความสงบเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นความอัศจรรย์ของจิตใจเมื่อก่อนนี้เราก็นึกว่าความสงบมันจะอยู่ที่ข้างนอกแต่จริงๆแล้วความสงบมันก็อยู่ภายในจิตใจของเรานี่แหละเพียงแต่ว่าเรายังค้นพบค้นคว้าไม่ถึงนะเราจะทำไม่ถึงที่ไม่ถึงฐานแต่เมื่อเราตั้งใจประพฤติปฏิบัติแต่ก็อย่าไปเคร่งเครียดอย่าไปนะตั้ง ความปรารถนามากเกินไปจนจิตของเราไม่มีความรู้อยู่ในปัจจุบัน แต่ถ้าเราตั้งนะความรู้อยู่ในปัจจุบันแล้วอะไรเกิดขึ้นเราก็เออเห็นว่ามันนี้มันไม่แน่มันไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ถ้าไปยินได้ถ้าไปยินดีเราก็บอกอันนี้มันไม่แน่อันนี้มันไม่เที่ยงถ้าไปยินร้ายอีกอันนี้มันไม่แน่มันไม่เที่ยงสอนจิตของเราอย่างนี้แหละเราก็จะรู้จะเห็นธรรมะรู้เห็นธรรมะรู้เห็นสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยดวงตาเห็นธรรมของเราจะค่อยๆนะเกิดขึ้นภายในจิตของเราเพราะเห็นสัจธรรมความเป็นจริงว่านะสังขารร่างกายมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะเรามีชีวิตมีลมหายใจอยู่ปัจจุบันนี้เราก็นับว่าเป็นโชคเป็นวาสนาประเสริฐที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบกับพระพุทธศาสนาด้วยถึงแม้จะเกิดไม่ทัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เราเกิดทันหลักคำสอนของท่านมีครูบาอาจารย์สืบๆกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ เราได้ยินได้ฟังแล้วเราก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้เต็มที่ให้เต็มกำลังเต็มความสามารถของเราที่จะทำได้นะเมื่อเราทำเต็มที่เต็มกำลังเต็มเต็มความสามารถที่เราทำได้แล้วผลมันก็ไม่หนีไปไหนเพราะเหตุกับผลมันสัมพันธ์กันเหตุที่ดีผลก็ดีตามไปด้วยเหมือนเราปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยหน้าที่ของเราก็พรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำไปต้นไม้มันก็เจริญงอกงามขึ้นแต่ถ้าเราปลูกต้นไม้แล้วเราทิ้งขว้างไม่ดูแลไม่รดน้ำไม่นะไม่ดูแลให้ดีแล้วต้นไม้มันก็จะตายไปได้จิตใจของเราก็เหมือนกันเมื่อเราประพฤติปฏิบัติธรรมะแล้วเราก็ต้องมีความอดกลั้นมีความอดทนมีความเพียรนะว่าชีวิตเนี่ยมันก็ล่วงไปล่วงไปนะร่างกายนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าให้เราพินิจพิจารณาว่าเราเกิดขึ้นมาแล้วเราก็มีความแก่มีความเจ็บมีความตายมีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น หรือว่าเรามีกรรมเป็นของของตนเราทำกรรมใดไว้เราก็จะต้องได้รับผลของกรรมนั้นให้เราพิจารณาอย่างนี้ถึงแม้จิตมันจะไม่ยอมรับแต่ถ้าเราพิจารณาทุกวันทุกวันเราพิจารณาก็ จิตของเรามีความสงบด้วยเราก็จะเข้าใจลึกซึ้งนะในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมความว่าธรรมะที่จะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุดแล้วก็ต้องอาศัยการปฏิบัติธรรมะการปฏิบัติธรรมะหรือเอาธรรมะประพฤติปฏิบัติที่ไหนที่กายวาจาใจของเรานี่แหละที่รูปนามที่กายใจของเรานี่แหละที่ยังมีลมหายใจอยู่นะที่เราสามารถที่จะสร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดให้มีขึ้นภายในจิตใจของเราถ้าร่างกายของเราแล้วหมดลมหายใจแล้วมันก็เป็นธาตุทั้งสี่ ไปตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีลมหายใจมีร่างกายอยู่ในเราก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนพยายามสร้างสมอบรมคุณงามความดีถึงแม้เราจะมีทรัพย์สมบัติไม่มากแต่ถ้าเรามีทรัพย์คือศีลคือสมาธิคือปัญญาแล้วเป็นอริยทรัพย์ทรัพย์อันประเสริฐที่จะเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราได้เพราะที่สุดแล้วร่างกายนี้มันก็แตกดับไปหรือว่าที่สุดของร่างกายมันก็ตายแต่ที่สุดของด้านจิตใจนั้นเราสามารถที่จะประพฤติที่จะปฏิบัติให้รู้ให้เห็นจนถึงพระนิพพานได้ก็อยู่ในกายในใจของเรานี่แหละเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราตั้งใจตั้งใจประพฤติปฏิบัติตั้งอยู่ในความไม่ประมาทตั้งอยู่ในความไม่ประมาทยังไงก็คือมีสตินะ ระลึกได้มีสัมปชัญญะความรู้ตัว ถ้าเรามีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัว หรือมีคำบริกรรมพุทโธกำกับใจของเราไว้อกุศลธรรมมันก็ไม่เกิดขึ้นเกิดแต่กุศลธรรมเกิดแต่ความดีก็คือพุทธพุทโธ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรานี่แหละนะพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ที่ประเทศอินเดียนั่นนั่นก็เป็นส่วนภายนอกเป็นปุกราธิฐานแต่จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ใจของพระองค์เพราะฉะนั้นเราก็มีใจด้วยกันทุกคนเราก็สามารถที่จะรู้ที่จะเห็นธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ชอบดีแล้วตามอริยมรรคมีองค์แปดก็คือศีลสมาธิปัญญาก็รวมอยู่ที่ใจของเรานี่แหละเราก็มารักษาใจของเราใจนี้เป็นใหญ่เป็นประธานจะอะไรเกิดเกิดขึ้นใจนี้ต้องต้องต้องเป็นที่หนึ่งเมื่อใจของเราคิดดีแล้วการกระทำออกไปทางกายทางวาจาก็ดีตามไปด้วยเพราะฉะนั้นเราก็รักษาใจของเราเพราะว่าใจนี้เป็นประธานที่จะรู้ที่จะเห็นธรรมะก็ต้องใจเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นในภาคเช้านี้อาตมาก็ขอให้ ให้ธรรมะก็ขอให้เราพยายามไปประพฤติปฏิบัติไปพิจารณา ภายในจิตใจของเราเราก็จะมีความเข้าใจหรือว่าเกิดสมาธิเกิดปัญญานะขึ้นภายในจิตใจของเราเมื่อเราเกิดสมาธิเกิดปัญญาอาศัยสมาธิอาศัยปัญญามาพิจารณาในสังขารร่างกายนะสักกายทิฏฐิสักกายทิฏฐิความสำคัญหรือความยึดถือในกายมันจะค่อยเบาบางลงไปความลังเลสงสัยมันก็ไม่มีการรักษาศีลก็รักษาเพื่อความบริสุทธิ์ของกายของวาจาเพื่อที่จะประพฤติปฏิบัติอันนี้แหละดวงตาเห็นธรรมก็จะค่อยๆเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเมื่อเราประพฤติปฏิบัติไปต่อเนื่องแล้วจิตมารวมลงจิตเข้าอัปปนาสมาธิถอนออกมาพินิจพิจารณาในสังขารร่างกายเราจะรู้จะเห็นตามความเป็นจริงอันนี้แหละเราจะเข้าใจเพราะฉะนั้นอาตมาก็ให้ธรรมะก็ให้ญาติโยมไปพินิจพิจารณา จนเกิดสติเกิดปัญญามีดวงตาเห็นธรรมเห็นทางประพฤติปฏิบัติจนทำที่สุดแห่งทุกข์นะในชาติปัจจุบันนี้หรือว่ามันยังไม่ถึงที่สุดในชาตินี้ก็เป็นนิสัยเป็นปัจจัยเหมือนกับว่าปัจจุบันนี้เรากลับมาเกิดเป็นมนุษย์นะเมื่อเราได้ยินฟังธรรมะเราก็มีนิสัยมีปัจจัยเพราะว่าเราได้ทำอยู่ในชาติปัจจุบันนี้ก็ขออนุโมทนาขอให้มีความเจริญในทางธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ